ต่อไป คุณมานพ คีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมมานพ คีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ท่านประธานครับผมอยากจะให้ท่านประธานไปดูพื้นที่จริงนะครับว่าในพื้นที่ที่เชียงใหม่ที่เป็นบ้านเกิดผมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หัวหน้าพรรคของผมก็ได้อภิปรายไว้แล้วนะครับท่านประธานว่ากระบวนการทำเหมืองเนี่ยมันมีอยู่3ช่วงขั้นตอนนะครับว่าก่อน มีการทำเหมืองเนี่ยมันมีกระบวนการอย่างไร ช่วงทำเหมืองเนี่ยมันต้องมีกระบวนการองค์ความรู้อย่างไร หลังทำเหมืองเนี่ยมันจะมีกระบวนการฟื้นฟูอย่างไรผมคิดว่า3ขั้นตอนนี้มีความหมายทั้งนั้นนะครับท่านประธานครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ยท่านประธาน ผมอยากตั้งคำถามกับผู้บริหารประเทศว่า เราจะนำพาเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศเนี่ยไปทิศทางไหน ผมว่านี่เป็นคำถามสำคัญ และคำถามนี้เป็นคำถามทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นระดับ นานาชาติที่ลงปฏิญาณสากลการเรียบร้อยแล้วว่าทิศทางในอนาคตถ้าเราไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันไปไม่ได้ครับท่านประธาน ผมขอสไลด์ด้วยครับท่านประธานครับผมอยากจะชวนท่านประธานไปดูพื้นที่ที่อมก๋อยครับ เมื่อกี้สมาชิกก็ได้พูดถึงนะครับว่าผมจะไปที่บ้านกระเบอร์ดินนะครับตำบลอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ของพี่น้อง ชนเผ่ากะเหรี่ยงโปนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตต้นน้ำความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญในแง่ของระบบนิเวศเป็นต้นน้ำ ของแม่น้ำหลายสายนะครับ ต้นน้ำแม่น้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำงาวนะครับ รวมกันเป็นแม่น้ำ ยวมนะครับก่อจะไหลลงสู่แม่น้ำ สารวินนะครับแม่น้ำเมยและแม่น้ำสารวิน เป็น พื้นที่มีความสูงประมาณที่ 1,000 นะครับและเป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติประเด็นสำคัญคือว่า มีกระบวนการอะไรในทางกฎหมายและในทางที่จะบอกว่าที่นี่เหมาะสมที่จะทำเหมืองแร่ ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วนะครับท่านประธานครับ มันเป็นพื้นที่ที่ มีทั้งความหลากหลายทางชีวภาพเป็นพื้นที่โบราณสถานนะครับเป็นที่อยู่ดั้งเดิมของชนเผ่าลัวะและพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับตัวชี้วัดนะครับตัวสัตว์ป่าที่ผมคิดว่าหลายคนรู้จักคือตัวสลัมเมเดอร์ ชาวบ้านพบที่ในหมู่บ้านที่นี่ครับในแหล่งน้ำที่นี่นะครับ ผมอยากจะ ขยับไปสไลด์ต่อไปครับ อันนี้คือผมลงพื้นที่แล้วผม พี่น้องประชาชนเขาตั้งคำถามครับท่านประธานฮะ คำถามที่พี่น้องประชาชนตั้งมาเนี่ยผมว่าตั้งมาง่ายๆครับว่าไอ้กระบวนการก่อนที่จะมีการ อนุญาตให้ทำเนี่ยมันมีข้อคำถามและข้อสงสัยอยู่ หลายข้อครับท่านประธานครับ ในกระบวนการ EIA นี่ครับท่านประธาน เมื่อกี้สมาชิกก็ได้พูดไปแล้วว่ามัน มีตัวละครอยู่หลายตัวมาก ประเด็นแรกก็คือว่าในพื้นที่อมก๋อยเนี่ยคนเขียนหนังสือไม่ได้เนี่ย ดันไปมีชื่อในการลงประชาคมใน EIA ครับท่านประธานมันเกิดขึ้นได้อย่างไร อันที่สองครับ หนังสือเนี่ยนะครับที่เขียนมานะกับลายนิ้วมือนะครับพี่น้องประชาชนบางคนเขียนไม่ได้นะครับเขียนมีคนเขียนชื่อแทนและก็ลายปั๊มมือซึ่งมันไม่ตรงกันครับท่านประธาน คนที่ เข้าใจรับรู้โครงการนี้นะครับรับรู้ตอนที่หน่วยงานราชการจะมาประชาคมแต่กระบวนการก่อนหน้านี้ไม่รับรู้เลยครับท่านประธาน ประเด็นสำคัญก็คือว่า ในข้อมูล EIA กระบวนการ EIA บอกว่าที่นี่เป็นป่าเสื่อมโทรม ที่นี่เป็นไร่เลื่อนลอย ข้อเท็จจริงก็คือว่าเป็นป่าต้นน้ำชั้น 1A นะครับมีความอุดมสมบูรณ์และเป็นพื้นที่การเกษตรแบบนิเวศหรือว่าไร่หมุนเวียน ผมอยากจะให้ท่านประธานมองในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับว่าพื้นที่แบบนี้เนี่ยถ้าเอายุทธศาสตร์ของชาติมากางดูนะครับว่า เราควรจะกำหนดเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำหรือพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติหรือไม่อย่างไร นะครับเราควรจะไปทำเป็นเหมืองแร่เพื่อที่จะขุดแร่แค่ไม่มีจำนวนไม่มากนะครับเพื่อจะแลกกับทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมงดงามของพี่น้องประชาชนนะครับ ไปดูภาพต่อไปเลยครับผมอยากให้ ท่านประธานและที่ประชุมได้ดูนะครับอันนี้คือกระบวนการที่เกิดขึ้นชาวบ้านก็ถามมานะครับว่ามันเริ่มต้นเมื่อปี 43ครับท่านประธานครับมีกลุ่มในทุนเข้าไปซื้อที่นะครับ เป็นที่ที่อาจจะมีสคครับนะครับแต่ไม่มีโฉนดนะครับมีการซื้อที่ไปนะครับพอปี 54นี่นะครับ บริษัทก็ส่งตัวแทนเข้าไปขุดเจาะตัวอย่าง นะครับว่าที่นี่มันเป็นแร่ประเภทไหนคุณภาพอะไรซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ นะครับมันเป็นแร่อะไรนะครับแต่เป็นแร่ที่กลุ่มบริษัทสนใจที่จะสัมปทาน พอมาปี 62เนี่ยนะครับ ปี 62เนี่ยชาวบ้านก็ทราบข่าว จากสื่อนะครับไม่ได้ทราบข่าวจากส่วนราชการนะครับว่าที่นี่จะมีการสัมปทาน นะครับที่นี่จะมีการทำเหมืองนะครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์วันที่5นะครับที่มาอย่างรูปที่ท่านเห็นนะครับชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องยอมรับไม่ได้เพราะกระบวนการในช่วงที่1นะครับก่อนที่จะทำนะครับทำไมไม่มีการสื่อสารกันทำไมไม่ดูข้อเท็จจริงร่วมกันทำไมไม่ไปวิเคราะห์วิจัยว่ามันคือต้นน้ำหรือมันคือป่าเสื่อมโทรม นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ผมจะอภิปรายเพราะฉะนั้นในพื้นที่ป่าต้นน้ำในประเทศไทยเนี่ยนะ ความเหมาะสมที่จะทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่เนี่ยผมคิดว่ามันต้องสอดรับกับยุทธศาสตร์เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเด็นนี้นะครับถ้าในยุทธศาสตร์ของชาติในยุทธศาสตร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือสำนักแผนและนโยบายก็ตามแต่ นะครับได้ระบุว่าเราจำเป็นจะต้องดูแลทรัพยากรเพื่อความยั่งยืนของคนและป่า แต่ขณะเดียวกันกระบวนการ ก่อนสัมปทานในการสำรวจเนี่ยมันไม่มีความโปร่งใสและชอบธรรม มันไม่มีการเชื่อมโยงกับเรื่องยุทธศาสตร์ของชาติแล้วกระบวนการที่จะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและยอมรับเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับท่านประธานครับผมอยากให้ท่านไปสไลด์สุดท้ายเลยนะครับมันเห็นภาพ เรากำลังพูดถึงเรื่องของการใช้พลังงานที่สะอาดเรากำลังพูดถึงเรื่องของความยั่งยืนเรากำลังพูดถึงเรื่องของความมั่นคงทางอาหารและยาเพื่อที่จะทำยังไงให้โลกใบนี้คนในประเทศนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ถ้าหากว่า กระบวนการ ต่างๆเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นจริงนะครับผมคิดว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในภาพสุดท้ายนะครับท่านประธานครับขอสไลด์ด้วยนะครับเวลาผมจะหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับเราจะเอายังไงครับในเรื่องที่ดินเรื่องความมั่นคงเรื่องความยากจนนะครับเหมืองตัวนี้นะครับหลังจากมีการขุดมีการทำแล้วเนี่ยกระบวนการเยียวยาที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่ามีตัวอย่างแม้แต่กรณีคริตตี้ครับวันนี้ก็ยังไม่จบครับเยียวยาคนได้แต่ว่าอาหารที่อยู่ในปลาในข้าวในนาในปูเนี่ยมันยังสะสมอยู่นะครับ ผมถามว่าคุ้มค่าไหมกับการได้รับเงินค่าประทานบัตรกับการที่จะต้องเยียวยาชีวิตของผู้คนและทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ยาวนานขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ